สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัสสรพิกุลทองค่ะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สาขาวิชาการจัดการทางวัฒนธรรม ขอต้อนรับเข้าสู่วัดราชอุปถัมภ์หรือวัดบางเหลียงค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามค่ะ โดยแบ่งเป็นสองส่วน ในส่วนพื้นราบนะคะ ก็จะเป็นพระอุโบสถ ที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่บนยอดเขาค่ะ เป็นพระมหาธาตุเจดีย์ค่ะ ข้างในจะงดงามขนาดไหนค่ะ ตามพวกเราไปชมกันได้เลยค่ะ
วัดราษฎร์อุปถัมภ์ เดิมเรียก วัดบางเหรียง ตั้งเป็นวัดเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ได้รับพระราชทานวิสุคามสีมา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เปลี่ยนชื่อเป็นวัดราษฎร์อุปถัมภ์เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับพระราชทานวิสุคามสีมาครั้งที่สองเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก สร้างอุโบสถหลังใหม่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พระมหาธาตุเจดีย์พุทธธรรมบันลือ ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาล้านสองข้างทางประดับด้วยรูปปั้นพญานาคห้าเศียร อยู่ในท่าเลื้อยลงมาจากพระมหาธาตุ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านาคสะดุ้ง ส่วนบนสุดทางขึ้นทั้งสองข้าง เป็นรูปปั้นสิงห์สี่ตัว ยืนหันหลังชนกัน ด้านหน้าออกสู่ทิศทั้งสี่ทิศ โดยยืนบนฐานปูน ปั้นสี่เหลี่ยม ย่อมุมสิบสอง ว่าด้วยสิงห์เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ แข็งแกร่ง จึงสร้างไว้เพื่อพิทักษ์รักษาองค์พระมหาธาตุเจดีย์ พระมหาธาตุเจดีย์พุทธธรรมบรรลือ มีลักษณะผสมระหว่างพระมหาธาตุทางเหนือกับพระมหาธาตุเมืองนครศรีธรรมราช สถานที่สำคัญทางภาคใต้ นอกจากนี้แล้ว พุทธศาสนายังถือกำเนิดในประเทศอินเดีย ดังนั้น พระมหาธาตุเจดีย์พุทธธรรมบรรลือ จึงมีลักษณะของศิลปะแบบอินเดียมาผสมด้วย ลักษณะพระมหาธาตุเจดีย์พุทธธรรมบรรลือ เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมเท่ากันทุกด้าน อันมีความหมายถึงมรรคมีองค์แปด สร้างขึ้นเป็นสามชั้น จากฐานชั้นล่างถึงยอดสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร ทุกชั้นมีลักษณะฐานเป็นลักษณะแปดเหลี่ยมเท่ากันทุกมุม ถัดจากพระมหาธาตุเจดีย์ยังมีเจ้าแม่กวนอิมและพระพุทธอัฐิมงคลชัยนาคปรก สร้างไว้เพื่อปกป้องชาวใต้ให้พ้นจากภัยอันตรายทางธรรมชาติ สามารถเดินลงไปกราบไหว้ได้และมองวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาได้อีกด้วย นอกจากจะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้ว ก็ยังมีประเพณีที่สำคัญคือ แห่ผ้าขึ้นธาตุ โดยทุกๆปีจะมีขบวนแห่ผ้าบนหลังช้าง สี่สิบ เชือก เพื่อระลึกถึงพระคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี และให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ได้อยู่กันที่หมู่บ้านโคกไคร ตำบลมะรุ่ย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงาค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวมุสลิมค่ะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือการทำประมงพื้นบ้านค่ะ มีจะมีความน่าสนใจขนาดไหนตามพวกเราไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ บ้านส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นบ้านยกเรือนสูงค่ะ เพื่อป้องกันระดับน้ำขึ้นน้ำลงของน้ำทะเลค่ะ
ป่าโกงกางบ้านโคกไคร เป็นป่าโกงกางที่มีความอุดมสมบูรณ์ หนึ่งในชุมชนที่มีฐานทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ และยึดหลักวิถีการพึ่งพา รวมถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
เป็นไงบ้างคะสำหรับความงามของวัดราชอุปถัมภ์หรือวัดบางเหรียง และหมู่บ้านโคกไคร ใครที่สนใจจะมาท่องเที่ยวสามารถมาได้ที่อำเภอทับปุดจังหวัดพังงาค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ